ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูความคืบหน้านะคะในการให้ความช่วยเหลือคนไทยในซูดานนะคะขอให้มั่นใจว่าคนไทยกว่าสองร้อยคนเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีคาดว่าจะถึงไทยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะ นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการประชุมเพื่อรับทราบสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่และติดตามความคืบหน้าการให้ความช่วยเหลือคนไทยในซูดานซึ่งจากข้อมูลกระทรวงการต่างประเทศมีคนไทยในซูดานลงทะเบียนเพื่อขออพยพกลับประเทศไทยทั้งหมด สองร้อยสิบสอง คนและคู่สมรสชาวต่างชาติอีกสามคนนัดหมายรวมพลกันในจุดที่ปลอดภัยเพื่อเตรียมเคลื่อนย้ายแล้วนะคะแต่เนื่องจากระบบอินเทอร์เน็ตเกิดขัดข้องเป็นอุปสรรคต่อการติดต่อสื่อสารจึงต้องดูสถานการณ์หน้างานกันอีกครั้งหนึ่งถึงจะสรุปได้ว่ามีคนไทยได้อพยพรวมแล้วทั้งหมดกี่คนทั้งนี้สถานเอกอัครราชทูตณกรุงไคโรร่วมกับสถานกงสุลกิติมศักดิ์ณกรุงคาร์ทูมก็ได้จัดคนไทยในซูดานกว่าสองร้อยคนให้เดินทางโดยรถบัสออกนอกพื้นที่กรุงคาร์ทูมแล้วนะคะด้านกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ประสานกับมิตรประเทศเพื่อสนับสนุนแผนการอพยพโดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียและก็อียิปต์คาดว่าจะเดินทางถึงท่าอากาศยานดอนเมืองในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้เวลาประมาณ สองทุ่มค่ะ
ล่าสุดนะคะเช้าวันนี้คนไทย สองร้อยสิบสอง คนและคู่สมรสชาวต่างชาติ สาม คน เดินทางมาถึงเมืองพอร์ตซูดานอย่างปลอดภัยจากการปฏิบัติการของกระทรวงการต่างประเทศและจะลงเรือของทางการซาอุดิอาระเบียต่อไปยังเมืองเจดดาเพื่อรอการอพยพกลับประเทศไทยโดยเครื่องบินของกองทัพอากาศซึ่งขณะนี้ได้รับการอนุญาตการบินเรียบร้อยแล้วและมีการกำหนดทำการบินจากเจดดามายังไทยในคืนนี้ค่ะสำหรับการเลือกตั้งทั่วไปที่จะถึงนี้จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเข้าหลักกฎหมายเหตุจราจลอุทกภัยอัคคีภัยเหตุสุดวิสัยหรือเหตุจำเป็นอื่นๆสามารถกำหนดวันลงคะแนนใหม่ได้สองครั้งนะคะแต่หากยังเกิดเหตุครั้งที่สามก็ให้งดการลงคะแนนได้จึงถือว่าผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรไว้ไม่เป็นผู้เสียสิทธิ์ที่ไม่สามารถไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ทั้งนี้รัฐบาลขอให้มั่นใจว่าคนไทยทุกคนมีความปลอดภัยและได้รับการดูแลอย่างดีในส่วนของสอบต.ได้เตรียมแนวทางให้ความช่วยเหลือและดูแลนักเรียนนักศึกษาจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เดินทางกลับจากสาธารณรัฐซูดานโดยจัดตั้งศูนย์ประสานงานและกำหนดแผนรองรับการนำนักศึกษาสู่ภูมิลำเนา
สำหรับญาติของนักเรียนและคนไทยในซูดานที่ประสงค์จะสอบถามข้อมูลต่างๆสามารถโทรศัพท์มาได้ที่หมายเลขฉุกเฉินนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ แล้วก็อีกหนึ่งหมายเลขนะคะ ศูนย์ เก้า หก สาม ห้ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม อีกหนึ่งหมายเลขนะคะเป็น ศูนย์ เก้า หก สาม ห้า สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เราขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะคะหรือว่าที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงไคโรค่ะซึ่งได้เปิดช่องทางการติดต่อเพื่อขอรับความช่วยเหลือที่หมายเลขบวก สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ สาม หรือว่าที่อีเมล consular dot cai at m f a dot go dot th ค่ะ